3 ความเชื่อผิดๆเกี่ยวกับการดื่มกาแฟ เข้าใจผิดมาทั้งชีวิตเกี่ยวกับกาแฟที่คุณไม่เคยรู้ สำหรับวัยทำงาน กาแฟถือว่าเป็นตัวช่วยที่ขาดไม่ได้ เพราะทำให้เราสมองตื่นตัว แต่คุณรู้หรือไม่คะ ว่าการดื่มกาแฟบ่อยๆ จะส่งผลต่อร่างกายอย่างไร ตามมาทางนี้เลยค่ะ ข้อแรกนะคะ ประโยชน์ของกาแฟช่วยลดอัตราเสี่ยง การเกิดโรคหัวใจถึง 26% ห้ามดื่มเกินวันละ 5 แก้วนะคะ ช่วยลดความเสี่ยงโรคหัวใจ ลดคอเลสเตอรอลในเลือด ทำให้เลือดไม่แข็งตัว และเกิดภาวะไขมันในเลือดลดลง ข้อ 2 กาแฟช่วยลดโอกาสเป็นโรคเบาหวานน้อยลง 60% มีงานวิจัยที่ตีพิมพ์ในวารสารทางการแพทย์ของมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดนะคะ ระบุว่าคนที่ดื่มกาแฟวันละ 4 แก้ว จะมีความเสี่ยงโรคเบาหวานต่ำกว่าคนที่ไม่ดื่ม คาดว่าเพราะกาแฟมีสารต้านอนุมูลอิสระชนิดเดียวกันกับในองุ่น และยังมีสูงกว่าในบลูเบอร์รี่อีกด้วย ข้อ 3 กาแฟช่วยชะลอความจำเสื่อมและโรคอัลไซเมอร์ได้ 65% ในการศึกษาของประเทศฟินแลนด์ โดยให้คนวัยกลางคนดื่มกาแฟวันละ 5 แก้ว พบว่าลดอัตราเสี่ยงของโรคอัลไซเมอร์ สอดคล้องกับการวิจัยในอเมริกาเหนือกล่าวว่าการดื่มกาแฟ 2 แก้วต่อวันจะช่วยพัฒนาความจำ เพิ่มความจำระยะสั้น มีความจำดีกว่าคนไม่ดื่มกาแฟ กระตุ้นสมองให้ทำงานได้เร็วขึ้น รู้แบบนี้แล้วเปลี่ยนความเชื่อแล้วหันมาดื่มกาแฟกันนะคะ พบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ